สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ มื้อนี้ครับมา ชี้เป้าสายคลาสสิก สายปั้นนะครับสำหรับท่านที่มักรถคลาสสิกรถเก่าๆเอาไปปั้นไปเฮ็ดแต่ว่ารถคันนี้สภาพดีนะครับน่าใช้แล้วก็เป็นรถสี่ขออีกต่างหากครับนี่เอาไว้แล้วตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่นี่นี่บอใบไม้จอจานสองแปดห้าหก อ่าแต่ว่ารถคันนี้บอกไว้ก่อนทะเบียนค่อนข้างจะขาดนะครับแต่ว่าสายปั้นนี่บอกเลยสีเขียวนี่สวยสภาพรถจอดนะครับแลนดีๆติดดีๆเป็นรถสี่ขอครับนี่ทางล้อยางเพิ่นอยากแบนอยากแปรครับนี่อันนี้เป็นรถสายปั้นนะครับอ่าตัวนี้สติกเกอร์หรือว่าแผ่นติดแผ่นนี่ยังคือเก่านะครับดัสสันพันห้าเป็นแต่ว่าตัวนี้เป็นเคียงเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ อ่าตัวนี้เป็นเครื่องเกียร์เกียร์ยุคกลางแล้วนะครับมันเกียร์ข้อนะครับนี่เอาอาจจะเคยผ่านการเฮ็ดสีมาเรียบร้อยสำหรับรถกระบะสีตาตากลมดัสสันนะเครื่องเบนซินนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องพันห้าครับนี่เป็นรถสี่ขอเป็นรถไส้ น่าที่ว่าคลาสสิกครับมากเลยกระจกเบาะครบทุกอย่างครับรายละเอียดภายนอกเอาผ้าชมกันเบิ่งก่อนนี่ด้านหน้าเต็มๆล้อๆจังซี่ครับนี่นี่ครับนี่มีรอยสีแตกเคลือบออกมาจังซี่ครับนี่นี่แตกครับนี่สีแตกนะครับช่วงใต้ท้องเพิ่นเดี๋ยวพาเปิดเบิ่งของเครื่องนำนี่ <coughs> สแตนเลสครับ คลาสสิกครับนี่ยังคือเก่าเอาเบิ่งใกล้ๆชมกันไปนำครับนี่ด้านซ้ายฝั่งผู้โดยสารส่วนล้อนี่ก็เป็นล้อกระทะเดิมๆนะครับหกรูล้อกระทะหกรูเดิมๆสีสันนี่ก็แตกเกือบแตกเป็นเปียงจักหน่อยครับนี่ ตามสภาพให้ท่านได้ชมได้เบิ่งกันนะครับส่วนประตูก็สิเปิดให้เบิ่งภายในไปพร้อม นี่ครับนี่นี่นี่ภายในเพิ่นเบาะก็เป็นเบาะหนังอ่าห่อไม้นะครับหุ้มไม้เกียร์เป็นเกียร์จังซี่ครับนี่วิทยุเทปมีคือเก่ายังคือเดิมพวงมาลัยรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยเอ็นเยอร์ แต่ว่าเป็นพวงมาลัยเบานะครับนี่แผงข้างประตู โอ้นี่ครับนี่บ่น่าเกลียดครับนี่สวยครับแผงหน้าข้างประตูเอาเดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันก่อน นี่ครับของความคลาสสิกของรถกระบะรุ่นสมัยเก่าๆอ่าที่เป็นเหล็กล้วนๆนะครับด้านหลังคานี่ก็แตกนะครับ แตกอยู่แต่ว่าบ่รั่วครับนี่เอานี่นำมาเบิ่งมาพิสูจน์กันเบิ่งครับทางใต้ท้องคัดซี่ คัดซี่เพิ่นนี่ก็สนิมขึ้นตามกาลเวลานะครับแต่บ่พบ่ได้ผ่านการดามมา นี่ถือว่าเป็นรถคลาสสิกแบบว่าเอาไปปั้นได้ครับนี่สภาพสวยอยู่นะครับสภาพพอใช้ ส่วนกระบะก็มีซอดแน่ตามอายุตามกาลเวลาแต่ว่าเป็นเหล็กหนานะครับกระบะหนาอ่ามีตัวข้างให้พร้อมนี่เอาสำหรับท่านที่สนใจอยากหาไปปั้นนะครับหาไปใส่นี่ครับนี่รถสายคลาสสิก กระบะ daisun <laughs> ว่านิสสันใน daisun แต่ว่าทางหลังนี่จะเป็นนิสสันนะครับอ่าทางหลังนี่ก็เพื่อกระบะนี่จะปั๊มเข้าว่านิสสัน ทางหน้าจะเป็น daisun นะครับนี่มีล้ออะไหล่พร้อม ช่วงล่าง ล้อสัวอานี่นะครับช่วงล่างแห้งๆนะครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมมาพิจารณาเอา อย่าสนใจอยากได้อยากเอาไปปั้นไปเฮ็ดเป็นรถ คลาสสิกอ่าราคาก็เปิดไว้บ่แพงครับจำหน่ายขายกันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ นี่สำหรับรถคันนี้เด้อเครื่องแล่นได้ครับเครื่องปกติแล่นได้ คัสซี่ฝั่งขวามือ ครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซิน ตัวนี้เอาพื้นกระบะสวยนะครับบ่ซอด เออจอดนานๆบ่ซอดครับกระบะบ่ซอด นี่ อันนี้ครับนี่เอา นี่นะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งแต่ว่าหม้องเปิดฝากระโปรงเพิ่นอยู่ไสบุ <laughs> เอา นี่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งพวงมาลัยยังคือเก่าคือเดิม กระจก <laughs> นี่กระจกคลาสสิกพักลมนี่ครับมาพวงมาลัยก็ยังนะครับ เอาท่านผู้ชมผู้สนใจ อยากหารถ ไว้ใช้ อ่านี่หารถไปปั้น นี่กระจกนี่แอร์แอร์มือครับแอร์นี่ครับเปิดเย็นโอ้เย็นนะครับ <laughs> นี่รุ่นนี้ <laughs> ยังคือเก่ากระจกมองข้างน่าจะเป็นกระจกแต่งเติมนะครับ นี่ ที่ปัดน้ำฝนก็โอเคอยู่เด้ อึบ นี่เครื่องนี่โอ้ เบิ่งเครื่องแล้วครับนี่คิดฮอดสมัยตอนอายุสิบสาม สิบสี่ปี อ่านี่แหละครับสมัยก่อนนี่ก็เคยใช้รถรุ่นนี้ครับนี่สำหรับแอลนูแฟนเพจ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่เป็นทองขาวนะครับยังบ่ได้เป็นหัวฉีดเป็นทองขาวสตาร์ทติดบึมๆว่าแต่ใส่แบตเครื่องดีแน่นปิ๊กแห่งอีกต่างหากครับเอาเดี๋ยวค้ำให้เบิ่งก่อนนะขออนุญาตเด้อ เอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ ครับ เหล็กแท้เลยแห้งจักหน่อย นี่ร่องรอยการติดเครื่องเบิ่งอยู่นะครับเพราะว่ามีการเอาน้ำมันมาใส่ครับนี่ทางนี้ก็มีคราบมีหยังตามธรรมดาปกติเนาะมีแตรใส่ได้ฟืนไฟสวิตช์ต่างๆ ส่วนเกียร์นี่ส่วนเอ่อ ควายหัวนี่จะเป็นหัวทองขาวครับ บ่ทันเป็น ซี ดี ไอ อันนี้เราไปใส่ ซี ดี ไอ ได้ครับบ่มีปัญหาเครื่องเดินเงียบๆได้สำบายครับเบรกเบิกก็โอ้โอเคครับ นี่ เอา นี่นะครับ เอาสำหรับราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ เอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ